สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วนะคะ กับช่องกินเที่ยวกับเรา by เพ็กค่ะ มื้อนี้เพ็กได้ตีนไก่มาค่ะ สิตำตีนไก่เด้อค่ะพี่น้อง สิตำตีนไก่แซ่บๆกินนะคะ มาค่ะ ลงมือเลยค่ะตำบักพริกก้อนค่ะ พริกก็มีทั้งพริกแห้งพริกสดคือเก่าล่ะค่ะ ใส่พริกใส่กระเทียม เพ็กจะใส่ผงนัวลงไปนำเด้อค่ะ มื้อนี้สิตำตีนไก่ใส่น้ำปลาเคี่ยวคือเก่าค่ะพี่น้อง มีน้ำปลาเคี่ยวนี่เฮ็ดได้เบิดซุอย่างค่ะ ตำเผ็ดๆสู่บ่าวเชนกิน อันนี้ค่ะพี่น้อง เพ็กตำพริกละเอียดแล้วนะคะ จะมาปรุงรสค่ะ ใส่บะเขือเทศ ที่เด็ดค่ะพี่น้อง น้ำปลาเคี่ยว สูตรบ่าวเชนเด้อค่ะ น้ำปลาเคี่ยวเพ็กจะใส่สองทัพพีนะคะ
โอ้ ฝูงบินต่ำ อากาศก็ดีดีมื้อนี้ ครึ้มคือฝนสิตกเนี่ย
ต่อไปก็น้ำปลาร้า จะใส่ลงไปสองทัพพีคือกันเด้อค่ะ บักนาวค่ะ บักนาวใส่เป็นเปลือกลงไปเลยค่ะ ผงนัวใส่ลงไปแล้วเนาะค่ะ แล้วก็ยั่วยั่วบาดนี้
เพราะว่าน้ำปลาเคี่ยวมันจะมีความเปรี้ยว ความนัวหวานในโตแม่นบ่
แม่นค่ะ บ้า
เป็นน้ำปลาเคี่ยวสามรส
ซิมมันกันนะ
ชิมก็แซ่บล้นแล้ว ได้การใส่ตีนไก่ลงไปเลย
อืม อืมเผ็ดหูหลูบ ตีนไก่นี่กิโลหนึ่งเด้อค่ะพี่น้อง โอ้สิใส่โคกได้บ่ล่ะ
ลวกแล้วแม่นบ่
เอาไป
ไปต้มเนาะ
ต้ม บ่เอาเปื่อยแห้งค่ะพี่น้องถ้าเปื่อยแห้งเวลาเฮามาตำ
พี่มาเทไว้พี่นำก็ได้มันหล่นแน่น
เพิ่นจะไอ เพิ่นจะ เขาเอิ้นว่าอิหยังเกาะ เวลาเฮาตำอะนะ เนื้อเพิ่นจะเปื่อยออก อืม
โอ้จนหล่นครก
หล่นโคกพี่น้อง บ่แม่นหยัง <laughs> โคกน้อย เอ้ยคนก็ยากบาด แต่ว่ากลิ่นนี่หอมค่ะพี่น้อง หอมน้ำปลาเคี่ยวค่ะ
เทบึ้ม โอ้
เครื่องอยู่ข้างล่าง เอ้ย
หล่นจาน มาแล้วครับ เกือบเบิดก่อนเกือบถึกด่าได้เนี่ย
เอาอยู่นี่ไปใส่นี่
ปุ่น ให้สมุนแล้ว
อืม
เอาเลย ปีกไก่น้องลูกกี้เหลือมือเศร้า ยับเข้ามา อืม อืม
อืม
รสชาติเผ็ดเปรี้ยวหวานเพิ่นตำแซ่บครับมื้อนี้
อืมแสดงว่าซุมื้อตำบ่แซ่บบ่
ก็แซ่บอยู่
อืม
คันบ่ว่าถ่านี่เบิดก่อนน่ะเด้นี่ <laughs> เบิดไปเครื่องจานนะ
ตีนไก่ต้มแบบว่าบ่เปื่อยคัก อืม
พอดีกรุบๆ
อืม อืม
ข้าวเหนียวใส่น้ำครับ
คุณสับมันอยาก อืม แม่งอิหยัง
แมง <coughs> แมงไหม้
อืม สองตีนก็อิ่มแล้วแหม เมนูนี้ต้องใช้มือเท่านั้น คือแหนได้วะ อืม
อืม งานร้อนมันจะดีดใส่ตา